สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับแฟ้มคดีจากเรื่องโคนันในวันนี้ขอนำเสนอคดีฆาตกรรมนักการทูตครับซึ่งคดีนี้มีความสำคัญมากๆนะครับเป็นเพราะว่ามันคือ episode ที่เปิดตัวของฮัตโตริเฮจินั่นเองครับโดยที่ว่าคดีฆาตกรรมนักการทูตนะครับผมจะอยู่ในอนิเมะของตอนที่ 49 ถึง 50 นะครับกินระยะเวลา 2 ตอนแบบนี้นะครับก็เหมาะดีกับการเป็น episode เปิดตัวของพี่ฮัตโตริเฮจินั่นเองนะครับผมซึ่งฮัตโตริเฮจินะครับต้องบอกว่าตอนแรกเนี่ยเขามาในฐานะคู่แข่งของคุโดชินิจิก่อนครับผมแล้วก็จะมีการไขคดีแข่งกันซะด้วยโดยที่คุโดชินิจิก็จะมีการสอนมวยให้กับฮัตโตริเฮจิกันอย่างสนุกสนานเลยทีเดียวเชียวนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมเรื่องราวของคดีฆาตกรรมนักการทูตจะเป็นยังไงเราก็ไปไล่เรียงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันได้เลยครับท่านผู้ชมก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องเปิดมาด้วยสภาพการของพี่คุโดชินิจิก่อนนะครับสภาพไม่ค่อยสู้ดีนะครับผมคือเขาป่วยนะครับป่วยในร่างโคนันซะด้วยครับผมแล้วทีนี้เนี่ยการป่วยในร่างโคนันแล้วใช้เสียงของคุโดชินิจิในการที่จะโทรไปหารันนะครับผมรันเองก็จะรู้สึกว่าโอ้โหเสียงอู้อี้มากเลยจ้าชินิจิจ๋าเธอป่วยเธอแย่เลยใช่ไหมเนี่ยซึ่งก็คุยกันไปแป๊บนึงนะครับอยู่ๆรันก็มีแขกขึ้นมาครับผมมีคนมากดกริ่งหน้าสำนักงานนักสืบโมริแล้วนะก็ขอตัวไปรับแขกก่อนแล้วทีนี้เดี๋ยวชินิจิก็ดูแลตัวเองดีๆก็แล้วกันก็ฝากไว้แค่นี้นะครับซึ่งรันก็ไปดูว่าใครมาที่สำนักงานนักสืบโมริตรงนี้นะส่วนโคนันเองก็อารมณ์เสียนะครับผมบอกว่ารันเนี่ยนะแบบพอไม่โทรหาก็บ่นพอโทรหาไปปุ๊บเนี่ยก็ดูแล้วไม่ค่อยอยากคุยเลยเอ้ยผู้หญิงนี่เข้าใจยากจริงๆ <laughs> นะครับบ่นไปทีนึงแล้วทีนี้เขาก็ต้องกลับมาที่บ้านตามปกตินั่นแหละครับแล้วพอกลับมาปุ๊บก็จะเห็นว่ารันนั้นกำลังยืนเถียงๆอยู่กับใครบางคนหรือเปล่าซึ่งคนคนนี้นะครับมีชื่อว่าฮัตโตริเฮจิครับผมฮัตโตริเฮจินี่คือมาจากโอซาก้ากันเลยทีเดียวเชียวนะครับคือเขาเนี่ยมาหาคุโดชินิจิในฐานะที่ว่าเขาอยากมาวัดฝีมือหน่อยเพราะว่าผู้คนเขาจะมักจะลือกันนะว่าคุโดเนี่ยเป็นนักสืบแห่งตะวันออกส่วนฮัตโตริเนี่ยเป็นนักสืบแห่งตะวันตกก็เลยอยากจะรู้ว่าใครเนี่ยฝีมือโดดเด่นกว่ากันก็เลยคิดว่าน่าจะหาแบบอะไรที่วัดไหวพริบกันในการที่จะดูซิว่าเนี่ยใครเก่งกว่ากันนะครับแล้วตอนที่คุยกันโมริโคโกโร่ก็อยู่ในเหตุการณ์ไงนะครับเขาก็บอกว่าตอนเนี้ยเจ้าหนูคุโดชินิจินั้นไม่อยู่แล้วตอนนี้ตะวันออกเป็นของโมริโคโกโร่นะจะบอกให้ซึ่งดูแล้วก็ไม่ค่อยมีประเด็นเท่าไหร่นะครับกับการที่ฮัตโตริเนี่ยเขาจะสนใจอะไรโมริโคโกโร่ขนาดนั้นคือต้องการมาเจอคุโดโดยตรงเลยแล้วที่สงสัยว่าทำไมอยากเจอคุโดแล้วมาที่สำนักงานนักสืบโมริเป็นเพราะว่าเพื่อนรักคนสนิทของรันเลยนะครับผมโซโนโกะจังเขาบอกกับฮัตโตริว่าชินิจิเนี่ยหายตัวไประยะหนึ่งแล้วน่าจะไปกกตัวอยู่ที่บ้านของรันนะซึ่งอันนี้แม่งเป็นการแกล้งของโซโนโกะแน่ๆนะครับคือคงไม่ได้จริงจังอะไรเงี้ยแต่ฮัตโตริแกจริงจังด้วยนะครับโดยการที่ว่ามาหาบ้านคนที่ใช้คำว่าเป็นแฟนของชินิจิอะไรอย่างนี้เลยนะครับพอมาหาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มีการคุยกับรันแล้วก็ได้รู้ว่าก็มีการพูดคุยโทรคุยกัน แล้วทีนี้ก็มีการหันมานิดนึงเอ๊ะโคนันคุงป่วยด้วยเหรอพอโคนันคุงป่วยก็ไว้ให้ชินิจิก็ป่วยเหมือนกันนี่พอคุยเรื่องป่วยเสร็จแล้วทางฮัตโตริก็จะหันไปหารันนะครับว่าเอ้าไม่ได้เจอกันนานแล้วทำไมรู้ได้ไงว่าเขาป่วยอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่าเนี่ยเพิ่งโทรคุยกันแบบนี้แล้วฮัตโตริเนี่ยเขาก็ถามไปว่าปกตินะคุยกันเรื่องอะไรบ้างเหรอโดยรันก็จะบอกว่าคุยกันเรื่องนิยายสืบสวนที่อ่านช่วงนี้คุยกันเรื่องฟุตบอลโดยฮัตโตริสงสัยด้วยนะครับว่าเอ้าแล้วไม่ถามเรื่องเธอบ้างเหรอรันก็จะบอกไปว่าเอ้าปกติก็ไม่ค่อยถามเรื่องฉันเท่าไหร่นะฮัตโตริเองก็เหมือนกับจะเริ่มจุดประเด็นเลยครับผมว่าที่เขาไม่ถามเรื่องเธอเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาว่าแอบดูเธออยู่หรือเปล่าเพราะว่าคนที่ไม่ได้เจอกันนานปกติแล้วต้องถามสารทุกข์สุขดิบของอีกฝ่ายหนึ่งสินะครับพอบอกอย่างนี้ไปปุ๊บมันก็สะกิดต่อมรันแล้วทีนี้เนี่ยโคนันเองก็ไอ้นักสืบคนนี้มันก็ร้ายกว่าที่คิดนะเนี่ยคือแบบมีการโยงเรื่องตัวนี้ได้ค่อนข้างอย่างมีเหตุมีผลเลยซึ่งตอนนี้เดี๋ยวรันจะสงสัยไปมากกว่านี้มีประเด็นอื่นให้เปลี่ยนเรื่องได้ไหมเนี่ยนะซึ่งฮัตโตริเนี่ยพยายามถามไถ่ไปก็คงไม่ได้ความมากหรอกครับและทีนี้เนี่ยเห็นโคนันป่วยนะครับฮัตโตริเองก็เลยเอาเหล้าขาวมาให้กินซึ่งเหล้าขาวก็จะเป็นเหล้าไปการเอ๋อนะครับผม <laughs> ซึ่งอันนี้พอกินเข้าไปเสร็จปุ๊บมึนอึ๊บเลยตอนแรกเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นเหล้าไงแล้วรันเองก็ตอบว่าฮัตโตรินะครับว่าเอาของแบบนี้มาให้เด็กกินได้ยังไงเสร็จปุ๊บก็มีผู้หญิงคนหนึ่งครับผมเขามากดกริ่งติดต่ออยู่หน้าสำนักงานนักสืบตั้งนานแล้วทำไมไม่มีใครอยากต้อนรับลูกค้าเหรอคะคือคนนี้มีชื่อว่าซูจิมุระคิมิเอะครับผมคนนี้เนี่ยเขามาติดต่อจะจ้างวานนักสืบโมริกันสักหน่อยนึงนะครับแล้วทีนี้เหตุการณ์ที่มาจ้างวานตรงเนี้ยอยากให้สืบเกี่ยวกับเรื่องของแฟนของลูกชายหน่อยค่ะคือแฟนของลูกชายนะเป็นผู้หญิงคนนี้นะชื่อคัตสึรากิยูกิโกะเป็นแฟนของลูกชายซึ่งตรงนี้ต้องอธิบายก่อนนะครับว่าลูกชายที่คุณนายคิมิเอะกำลังพูดถึงเนี่ยไม่ใช่ลูกแท้ๆนะเป็นลูกของคุณสามีนะครับและทีนี้เนี่ยโดยการที่ว่ามาอยู่เป็นบ้านเดียวกันเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วเขาก็เลยดูอยากมีส่วนร่วมอยากใส่ใจกันในครอบครัวนิดนึงนะครับซึ่งคุณคัตสึรากิยูกิโกะเนี่ยเขาดูแล้วเป็นคนที่โปรไฟล์ดีมากๆเลยครับผมนักเรียนแพทย์นะครับไม่มีประวัติเสียหายดูรักกับลูกชายแบบดีงามมากๆเลยนู่นนี่นะครับผมซึ่งไอ้ประเด็นตรงเนี้ยโมริเขาก็ถามไปแบบซื่อๆนะถามว่าเอ้าแล้วมันมีปัญหาอะไรล่ะครับคุณนายครับแล้วตรงเนี้ยคุณนายก็จะบอกว่ามันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะแต่และทีนี้ฮัตโตริก็จะเสริมเข้ามาคือตรงเนี้ยยังอยู่ในสำนักงานนักสืบนะเขาก็จะเสริมมาว่าเนี่ยเพราะว่าสมบูรณ์แบบเกินไปก็เลยดูแล้วไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่เป็นเพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยมันต้องมีข้อผิดพลาดอะไรบางอย่างมีความไม่สมบูรณ์แบบบางอย่างใช่ไหมล่ะครับคุณนายครับบอกอย่างนี้ไปปุ๊บนะครับก็ทำให้คุณนายกระตุกต่อมนิดนึงฉันมาหานักสืบโมริและไอ้หนุ่มคนนี้มันเป็นใครมันมาวิจารณ์อะไรแบบนี้วะเนี่ยนะโมริก็บอกไปนะครับว่าเนี่ย เขาเป็นเพื่อนของลูกสาวเฉยๆอะไรอย่างนี้นะครับแล้วคุณคิมิเอะก็จะเสนอให้ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วถ้าเกิดว่าจะไปดูหน้างานหน่อยไหมอยากให้ไปที่บ้านฉันหน่อยค่ะไปด้วยกันคือด้วยการที่ว่าคุณสามีเองเนี่ยก็มีประเด็นตรงนี้ที่สนใจว่าเฮ้ยอยากให้นักสืบมาช่วยดูด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยนะครับก็เลยจะให้คุณโมริเนี่ยไปที่บ้านกันเผื่อจะได้คุยกับสามีนะครับซึ่งคุณสามีจะมาที่นี่ก็ไม่สะดวกนะเป็นนักการทูตนะครับเดี๋ยวจะมีเรื่องแบบว่าประเด็นอื้อฉาวเป็นข่าวลืออะไรว่าทำไมนักการทูตต้องมาที่สำนักงานนักสืบด้วยอะไรแบบนี้ก็จัดกันไปเลยนะครับโดยที่ว่าตอนแรกเนี่ยโมริเขาจะไปนะครับแต่ทีนี้ฮัตโตริเนี่ยเขาขอไปด้วยแล้วฮัตโตริที่ไปด้วยเขาก็อยากจะให้รันกับโคนันเนี่ยไปด้วยกันบอกกับรันไปเลยว่าเนี่ยไม่แน่นะว่าคุโดะอาจจะตามไปยังที่เกิดเหตุตรงนี้ก็ได้บอกอย่างนี้ไปแล้วนะครับใส่ไฟเข้าไปอีกรอบหนึ่งรันเองก็บอกว่าอยากไปแต่ว่าโคนันคุงเขาป่วยนี่สิทำไงดี แล้วโคนันก็บอกไปเลยนะครับว่าไม่เป็นไรครับพี่รันพี่ชายเขาให้ดื่มเมื่อกี้ดื่มเข้าไปแล้วก็ดีขึ้นแล้วครับ <laughs> พร้อมกับหันมาบอกกับคนดูนะครับบอกว่าดีขึ้นบ้าเลยล่ะแย่กว่าเดิมซะอีกนะเนี่ยอ่ะแล้วทีนี้นะครับก็ไปที่บ้านของคุณนายกันก็ได้เจอกับตัวละครกันทีละตัวครับผมตามสเต็ปโคนันนะต้องค่อยๆรู้จักกันไปทีละคนคนแรกเลยก็จะเป็นคุณพ่อบ้านครับคุณพ่อบ้านเนี่ยชื่อคุณโคอิเคะฟูมิโอะครับผมคนที่เป็นพ่อบ้านธรรมดาธรรมดานะครับพอคุณนายกลับมาปุ๊บเอ้าพาใครมาด้วยเหรอครับคุณนายครับคุณนายก็บอกไปเลยว่าเป็นเพื่อนเก่าของฉันนะแล้วพอไปมาปุ๊บเจอแล้วครับผมตัวต้นตอที่อยากให้สืบนะนั่นก็คือคุณลูกชายกับคุณแฟนนั่นเองครับลูกชายเนี่ยมีชื่อว่าคุณซูจิมุระทาคาโยชิและคุณแฟนคุณคัตสึรากิยูกิโกะคนนี้นี่เองเนาะซึ่งอันนี้ก็อยู่ด้วยกัน2คนและก็ดูแล้วเพิ่งมาถึงที่บ้านนี้ก่อนพวกคุณคิมิเอะไม่นานเลยซึ่งแฟนของลูกชายเนี่ยพยายามจะคุยดีกับคุณแม่นะครับแต่ทีนี้เนี่ยคุณแม่ก็ดูแบบไม่มีเยื่อใยเลยดูท่าทีเย็นชาเหลือเกินแล้วทีนี้เราก็จะได้รับการคอมเมนต์จากทางซูจิมุระทาคาโยชิหันไปพูดแบบพึมพำอยู่คนเดียวนะครับบอกว่าเนี่ยเป็นแค่เมียใหม่แท้ๆทำมาเป็นกลางซะเหลือเกินนะครับซึ่งก็ชัดเจนเนาะเหมือนที่ผมบอกไปตอนต้นนะครับว่าคุณคิมิเอะเนี่ยเขาแต่งงานกับคุณนักการทูตที่มีชื่อว่าคุณซูจิมุระอิซาโอะครับผมแล้วเขาเองก็ไม่ได้มีลูกด้วยกันแล้วก็ลูกที่มีเนี่ยเป็นลูกติดก็คือคุณทาคาโยชิคนนี้นี่เองครับและหลังจากนั้นเปิดตัวมาอีกสักคนหนึ่งนะครับผมเป็นคุณพ่อของคุณซูจิมุระอิซาโอะครับเป็นคุณปู่ของคุณทาคาโยชิใช่ไหมซึ่งคนนี้นะครับผมคือคุณซูจิมุระโทชิมิสึครับเขาก็เป็นคุณพ่อธรรมดาธรรมดานะครับซึ่งคนนี้ก็เป็นคุณพ่อที่แบบอายุเยอะแล้วนะครับเกษียณอายุมาแล้วก็ใช้ชีวิตตามปกติซึ่งงานอดิเรกดูแล้วจะเป็นการแบบตกปลานะครับก็อยากจะคุยกับคิมิเอะเรื่องของการตกปลานู่นนี่สักหน่อยนึงแล้วทีนี้คุณคิมิเอะบอกว่าตอนนี้มีธุระนะครับคุณพ่อคะเดี๋ยวยังไงก็ตามไปรอที่ห้องญี่ปุ่นก่อนก็แล้วกันเนาะซึ่งคุณพ่อก็ไม่ได้รีบอะไรนะครับก็มีเรื่องจะคุยกันสนุกสนานตามเนี้ยแล้วทีนี้ถ้าลูกสะใภ้มีประเด็นอะไรกับเพื่อนของเขาก็ไปจัดการให้เรียบร้อยก่อนแล้วทีนี้คุณนายก็พาพวกโมริโคโกโร่ขึ้นมาที่ห้องหนังสือครับห้องหนังสือนี่ก็ฟังจากทาคาโยชิมานะครับเมื่อกี้แบบว่าไปเคาะหาคุณพ่อคุณพ่อก็ไม่ตอบนะแล้วพอคุณคิมิเอะพาขึ้นไปปุ๊บก็ห้องล็อกอยู่แล้วยังไงดีก็มีกุญแจสำรองพอดีเนาะก็ไขประตูเข้าไปกึ้งนะครับพอไขประตูเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็จะมีบรรยากาศของห้องตอนนั้นอย่างที่หนึ่งเลยคือดูแล้วคุณนักการทูตซูจิมุระเนี่ยเขาจะนั่งหลับอยู่หรือเปล่าเนาะแล้วก็มีกองหนังสือวางบนโต๊ะและนอกจากนั้นยังมีดนตรีที่เป็นเพลงโอเปร่าเปิดอยู่ในห้องนี้ซะด้วยนะครับโดยที่ตอนนี้หลายๆคนก็จะให้ความสนใจไปยังบรรยากาศของในห้องมากกว่านะครับโอ้โหสมชื่อห้องหนังสือจริงๆหนังสือเพียบเลยนะอะไรอย่างงี้นะครับแล้วคุณคิมิเอะเนี่ยก็เข้าไปจะปลุกคุณอิซาโอะเข้าแล้วพอจะปลุกปุ๊บอยู่ๆคุณอิซาโอะก็ล้มตึงลงไปเลยครับล้มตึงนี่คือตายนะครับผมซึ่งพอมีเหตุการณ์ตายตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ยโคนันกับฮาโตริในฐานะนักสืบก็บุกเลยนะครับผมหาซิว่ามันเกิดจากอะไรปรากฏว่ามีรอยแทงอยู่ที่บริเวณต้นคอริมฝีปากของเขาเนี่ยค่อนข้างจะเปลี่ยนไปทางสีม่วงแล้วพอริมฝีปากสีม่วงอย่างนี้คาดการณ์ว่าไซยาไนด์หรือเปล่าวะเนี่ยนะอ่ะแล้วทีนี้นะครับถูกพิษฆ่าตายแน่ๆแล้วเขาก็เลยแบบว่าหาซิว่ามีหลักฐานอะไรที่พอบ่งบอกได้ว่านี่คืออาวุธฆาตกรรมที่ใส่พิษนะซึ่งโคนันกับฮาโตริก็ไปเจอเข็มเข้าให้นะครับแล้วทีนี้ตอนเจอเข็มเนี่ยมีจังหวะที่2คนนี้หัวโขกกันด้วยนะครับฮาโตริเองก็จะบอกนะครับด้วยจรรยาบรรณของนักสืบแล้วก็ เป็นคนที่ก็โตประมาณนึงแล้วฉันควรจะรู้ไงว่าตักเตือนเด็กได้นะว่าเด็กไม่ควรมาเห็นศพมาอยู่ใกล้ศพอะไรแบบนี้ในที่เกิดเหตุฆาตกรรมโดยตรงนี้ก็ต้องให้คนที่ดูแล้วน่าจะเป็นผู้ปกครองที่สุดก็คือรันนะครับผมด้วยดูแลเจ้าเด็กคนนี้หน่อยสินะครับแล้วรันเองก็ต้องแบบดูแลโคนันเป็นพิเศษนะเพราะว่าโคนันเองก็ยังมีอาการป่วยอยู่นั่นแหละครับแล้วพอตรงนี้พอเกิดคดีฆาตกรรมก็ต้องตามมาสิครับผมสารวัตรเมงูเระครับเรียนเชิญที่เกิดเหตุครับผมพอมาที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยก็ได้ทบทวนเหตุการณ์กันนะครับฮาโตริเองก็จะมีการเรียบเรียงสถานการณ์ให้ว่าพวกเราเนี่ยขึ้นมาที่ห้องหนังสือนะแล้วคุณซูจิมุระเนี่ยเขาก็นั่งนิ่งๆอยู่ของเขาแล้วพอคุณภรรยาไปปลุกเสร็จก็ปรากฏว่าตายด้วยพิษไปแล้วซึ่งดูแล้วเนี่ยคดีฆาตกรรมนี้น่าจะเกิดขึ้นภายในช่วง30นาทีก่อนที่เราจะมาซึ่งหมายความว่าคนร้ายก็น่าจะเป็นคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้วิธีการฆาตกรรมก็คือเขาเนี่ยจัดท่าของผู้ตายให้อยู่ในลักษณะของการเท้าคางนะครับแล้วก็ห้องนี้ก็มีเพลงโอเปร่าอยู่โดยขณะที่ฮัตโตริร่ายคดีไปเมงูเระก็แอบสงสัยก่อนนั้นไงว่าเอ๊ะโมริคุงคนนี้ใครวะนะครับซึ่งพอบอกฮัตโตริเฮจิเสร็จปุ๊บนะครับผมสารวัตรเมงูเระรู้จักจ้าซึ่งฮัตโตริเฮจินะครับผมเป็นลูกชายของผู้บังคับการตำรวจภูธรฮัตโตริเฮโซครับผมเป็นคนดังคนใหญ่ของโอซาก้าเลยทีเดียวเชียวนะครับซึ่งตัวนี้ก็คงไม่แปลกที่สารวัตรเขาจะรู้จักแล้วทีนี้การสันนิษฐานคดีต่างๆของฮัตโตริมันก็ทำให้รันเนี่ยนึกถึงชินิจิหมายความว่าฮัตโตริเองเนี่ยก็จะมี feeling ประมาณนี้แหละครับมีความรู้สึกว่าเขาคือนักสืบมืออาชีพนะสามารถสันนิษฐานอะไรต่างๆสรุปเหตุการณ์ได้เป็นข้อๆแบบนี้แล้วคราวนี้พอมีการทบทวนนะครับก็จะได้รู้ว่าห้องห้องนี้ตอนที่เราเข้ามามันเป็นห้องปิดตายไม่ใช่เหรอแล้วก็ต้องทบทวนกับคุณนายซิว่ากุญแจนี้มีกี่ดอกครับสำหรับไขเข้าห้องนี้สรุปว่ากุญแจมีแค่2ดอกนั่นก็คือที่คุณนายถืออยู่แล้วก็ที่คุณอิซาโอะนี้เขามีติดตัวไว้โดยตรงนี้ก็ต้องสืบแล้วว่ากุญแจอยู่ที่คุณอิซาโอะหรือไม่ถ้าไม่อยู่แสดงว่ามีใครเอาไปแล้วก็ไขห้องฆ่าแล้วก็ปิดล็อกประตูจากด้านนอกด้วยกุญแจอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นไปได้แต่ทีนี้พอไปดูปุ๊บปรากฏว่ากุญแจอีกดอกหนึ่งมันดันไปอยู่ในกระเป๋ากางเกงของผู้ตายครับซึ่งนี่ก็หมายความว่าเป็นคดีที่แทบจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยคดีฆาตกรรมในห้องปิดตายนั่นเองครับโดยตรงนี้เนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าขณะที่ฮัตโตริมีการไขคดีไปเรื่อยๆมันจะมีคำพูดจากสารวัตรเมงุเระนะครับบอกว่าโมริคุงเธออย่ายอมแพ้เด็ดขาดเลยนะศักดิ์ศรีของบุคลากรทางการสืบสวนฝั่งตะวันออกจะแพ้ไอ้หนุ่มที่มาจากโอซาก้าคนนี้ไม่ได้โมริเองก็พยายามที่จะแบบสืบคดีซึ่งไอการที่โมริพยายามเนี่ยครับมันก็ทำให้ฮัตโตริเนี่ยกระตุกต่อมขึ้นมานะครับว่าอย่างที่คิดเลยเป็นเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยลุงคนนี้เขาไม่ได้ไขคดีด้วยตัวเองคือรู้ว่าโมริเนี่ยเขามีการไขคดีได้ด้วยการที่คุโดชินิจิน่าจะช่วยอะไรบางอย่างอยู่เบื้องหลังหรือไม่เพราะฮัตโตริเขาคงคิดไม่ถึงอยู่แล้วครับว่าไอชินิจิเนี่ยมันจะตัวหดเล็กลงแล้วก็มาฉีดเข็มยาสลบแล้วก็ไขคดีให้โมรินะกลับไปคิดอีกทางหนึ่งว่าคุโดชินิจิน่าจะแนะนำอะไรคุณลุงบางอย่างเพราะว่าดูจากศักยภาพแล้วน่าจะพอรู้นะครับว่าคุณลุงเนี่ยฝีมือยังไม่ถึงขั้นนะครับแล้วตอนนี้ก็ต้องรวบรวมแล้วว่าตอนนี้มันช่วงเวลาประมาณ4โมงกว่าๆนะแล้วตอนที่พวกโมริมาถึงที่บ้านหลังนี้มันประมาณ4โมงแล้วถ้าเกิดว่าสันนิษฐานเวลาตายให้เป็นภายในครึ่งชั่วโมงก่อนหน้านั้นเนี่ยก็หมายความว่าเหตุการณ์ฆาตกรรมจะต้องเกิดขึ้นบ่าย 3 โมงครึ่งถึง4โมงซึ่งขณะที่ฮัตโตริกำลังไล่เลียงไปเมงูเระก็มัวแต่ห่วงเรื่องนี้นะครับโมริคุงแสดงของให้เขาดูหน่อยสิอะไรอย่างงี้จนฮัตโตริเนี่ยก็ต้องไป follow กับตำรวจเองนะครับว่า ผมสรุปเหตุการณ์ให้ขนาดนี้แล้วมันคงถึงเวลาที่พวกเราจะต้องสอบพยานกันหรือเปล่าครับคุณตำรวจว่าตอนไหนใครทำอะไรมีพยานที่อยู่อะไรยังไงบ้าง ซึ่งตอนนี้โมเกเรก็ได้สติมาว่าโอเคตอนนี้ก็ต้องทำตามระบบไปก่อนนะก็มีการเรียกมาคุยกันทีละคนเลยครับคุณพ่อบ้านนะครับผมช่วงบ่าย 3:30 ถึง 4 โมงก็คุยกับเพื่อนบ้านอยู่นะครับแล้วทีนี้ก็มีพยานยืนยันที่อยู่ชัดเจนเสร็จแล้วก็จะมีคู่คนรัก2คนนะครับผมนั่นก็คือคุณทาคาโยชิกับคุณยูกิโกะที่เขาก็มาถึงบ้านก่อนคุณนายไม่นานแล้วทีนี้ก็อยู่ด้วยกันซึ่ง2คนนี้อาจจะมีห่างๆกันบ้างเข้าห้องน้ำเล็กๆน้อยๆคือก็เป็นพยานให้กันและกันได้หรือถ้ามองอีกในนึงเป็นไปได้ไหมว่าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดกันอะไรเงี้ยนะครับก็ question mark กันไว้ก่อนและอีกคนนึงนะครับผมก็คือคุณโทชิมิสึนะครับคุณโทชิมิสึเนี่ยเขาบอกว่าช่วงบ่าย2เป็นต้นมาเนี่ยเขาก็นั่งดูทีวีอยู่ในห้องนะแล้วก็มีการมาทักคิมิเอะตอนที่คิมิเอะกลับมานั่นแหละแล้วตอนนี้ก็เลยกลายเป็นไม่มีพยานยืนยันที่อยู่ไปอีกคนหนึ่งนะครับซึ่ง choice ที่ตัดไปก็ต้องตัด choice คุณพ่อบ้านไปก่อนเนาะก็พอบีบตัวคนร้ายได้แล้วว่าน่าจะเหลือ3คนคุณทาคาโยชิคุณยูกิโกะหรือเปล่าหรือเป็นคุณโทชิมิสึนั่นเองครับส่วนคุณนายก็มีพยานยืนยันที่อยู่ก็คือเดินทางมาพร้อมๆกับฮัตโตริแล้วก็โมรินะครับดูแล้วจะรอดเหลือ3คนนี้ใครกันนอที่น่าจะเป็นคนร้ายแล้วตอนนี้นะครับตำรวจเองก็ต้องสืบหาพวกข้อมูลต่างๆในห้องนี้กันต่อไปแล้วอยู่ๆนะครับเราจะได้เห็นว่าโคนันพยายามที่จะแบบมีส่วนร่วมกับคดีมากแต่สังขารไม่ไหวจริงๆนะครับโคนันเนี่ยคือแบบอาการแย่นะครับด้วยการที่ว่าเขาป่วยอยู่แล้วแล้วทีนี้เนี่ยไอ้เหล้าขาวที่ฮัตโตริเอามาให้กินมันก็ทำให้โคนันนั้นมีอาการกำเริบเหมือนกับว่าร่างกายไม่ค่อยแบบว่า active เท่าไหร่แล้วทีนี้เนี่ยพอมีช่วงที่ว่าสารวัตรเมงุเระเขาหยิบรูปรูปหนึ่งบนชั้นมานะครับกะว่าเฮ้ยมันเกี่ยวข้องอะไรกับคดีนี้ไหมอะไรยังไงปรากฏว่าแค่ตอนนั้นนะครับโคนันจะพยายามดูก็ไม่เห็นภาพอะไรแล้วนะครับตาเบลอตาพร่าตามัวไปหมดได้ยินแค่ว่าคุณนายบอกว่าเนี่ยมันเป็นรูปเมื่อ20ปีที่แล้วนะครับคุณตำรวจไม่น่าจะเกี่ยวข้องอะไรมั้งคะซึ่งจากนั้นนะครับโคนันเองก็จะพยายามใช้สมองอันเลือนลางนะตอนนี้ในการที่จะคิดพิเคราะห์ว่ามันมีเรื่องของหนังสือที่วางด้วยแล้วก็มีการเปิดเพลงโอเปร่าในห้องนี้ซึ่งตอนนี้สิ่งสุดท้ายที่โคนันพอจะได้มาเป็นเบาะแสนะครับนั่นก็คือพวงกุญแจที่อยู่ที่ตัวของผู้ตายนั่นเองครับคือในพวงกุญแจนะครับมันจะมีเป็นเหมือนเทปใสแล้วก็มันจะมีรอยนูนตรงกลางซึ่งน่าจะเป็นรอยนูนที่สามารถเอาเข็มใส่เข้าไปได้1เล่มนะครับตรงนี้เนี่ยโคนันก็เหมือนเห็นลางๆแล้วก็อยากจะดูชัดๆหน่อยให้ผมดูหน่อยสิครับโคนันเนี่ยอยู่ๆหัวใจก็เต้นตึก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 ขึ้นมาจนแบบร่างกายมันไม่สะดวกเลยตอนนี้โดยในช่วงตอนที่สลบไปนะครับโคนันก็เอาทุกอย่างมาขมวดในหัวแล้วก็ได้ทริคแล้วว่าคนร้ายเขาทำห้องนี้ให้กลายเป็นห้องปิดตายแล้วก็สังหารผู้ตายนั้นได้อย่างไรแล้วฮัตโตริเองนะครับที่ก็เนี่ยสติเขาก็ยังดีไงเขาก็จะเห็นพวกหลักฐานต่างๆเห็นสิ่งที่มาประกอบพวงกุญแจสกอตเทปอะไรพวกนี้ฮัตโตริก็รู้หมดแล้วและฮัตโตริที่เขาไอเดียบรรเจิดตรงนี้เนี่ยเขาก็นึกไปยังช่องว่างประตูนะครับช่องว่างประตูนั้นจะเป็น key แน่ๆที่ทำให้สามารถไขคดีนี้ให้จงได้แล้วฮัตโตริเองก็ไปที่ห้องญี่ปุ่นนะครับโคนันเองที่ซึ่งฮัตโตริไปห้องญี่ปุ่นแล้วโคนันก็น็อกไปแล้วรันเองที่พยายามแบกโคนันไปห้องพักตอนนี้โคนันเองก็สงสัยว่าฮัตโตริหายไปไหน ขอสติสุดท้ายถามหน่อยว่าพี่ฮัตโตริคนนั้นเขาไปไหนแล้วล่ะครับฮัตโตริเขาไปที่ห้องญี่ปุ่นนะครับแล้วก็วิ่งสวนกลับมาตอนนั้นเนี่ยโคนันเขาป่วยฮัตโตริเองก็คงไม่ได้สนใจอะไรมากมายแต่โคนันดันไปเห็นว่าฮัตโตริเนี่ยเขาได้สายเบ็ดมาจากห้องญี่ปุ่นครับผมแล้วทีนี้ก็เลยคิดว่าหรือว่าฮัตโตริเขาจะจุดๆๆนะครับซึ่งตรงนี้โคนันก็ถูกหามไปส่งที่ห้องพักก่อนนะครับและคราวนี้ก็ถึงเวลาที่ฮัตโตริจะไขคดีให้กับทุกคนโดยที่ก็จะมีคำเหน็บแนมจากสารวัตรเมงุเระนะครับว่าโมริคุงเธอน่ะมัวแต่ช้าอยู่นั่นแหละเห็นไหมเขาไขคดีได้ไปแล้วเนี่ยนะครับโมริก็บอกยอมรับโดยดีครับสารวัตรครับผมพลาดไปแล้วซึ่งตัวนี้นะครับก็จะมีการไขคดีด้วยการที่บอกว่ามันเป็นกลอุบายของคนร้ายที่เขาทำห้องนี้ให้เป็นห้องปิดตายขอให้สารวัตรมาแสดงเป็นคนตายให้หน่อยสารวัตรเองก็ไปนั่งในท่าเดียวกับคุณอิซาโอะนะครับพอนั่งเสร็จปุ๊บเนี่ยฮัตโตริก็จะอธิบายว่า key ก็คือเนี่ยมันมีสายเบ็ดตรงนี้แล้วก็ไอ้พวงกุญแจของผู้ตายเนี่ยนะครับมันจะมีการผูกโยงกับสายเบ็ดหลังจากที่คนร้ายฆ่าผู้ตายในห้องนี้เสร็จแล้วเขาก็จัดท่านั่งศพให้เห็นเหมือนก่อนที่พวกเราจะมากันตรงนี้นี่แหละแล้วพอจัดท่านั่งเสร็จแล้วนะครับแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าตอนนี้เอาพวงกุญแจกับกุญแจใส่เข้าไปในตัวของผู้ตายปุ๊บก็เท่ากับว่าจะไปล็อกประตูไม่ได้แล้วก็ทำให้เป็นห้องปิดตายไม่ได้นะครับตรงนี้ก็เลยเป็นประเด็นที่พอฆ่าเสร็จแล้วเนี่ยฮัตโตริเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยไขกุญแจข้างนอกเสร็จแล้วล็อกเสร็จปุ๊บเขาก็เอาไอ้พวงกุญแจที่ผูกกับสายเบ็ดตรงนี้นะครับมีการยึดโยงแล้วก็ร้อยกับกระเป๋าของผู้ตายซึ่งกระเป๋ากางเกงของผู้ตายเนี่ยมันก็จะโยงมากับพวงกุญแจนี้พอค่อยๆสาวไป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 ปุ๊บไอ้พวงกุญแจเนี่ยมันจะเข้าไปอยู่ในกระเป๋าของผู้ตายแบบพอดีเดะแล้วเสร็จปุ๊บก็กระตุกสายเบ็ดพอกระตุกสายเบ็ดปุ๊บก็สาวกลับมานะครับแล้วทีนี้มันก็จะกลายเป็นการทิ้งหลักฐานไปเลยนะครับว่าเหมือนกับถูกฆาตกรรมในห้องปิดตายแล้วสายเบ็ดตรงนี้ก็เอาไปเก็บไว้ไม่ให้ใครเห็นก็เท่านั้นแต่พอดีฮัตโตริเขาเจอขึ้นมาได้นะฮะแล้วตรงนี้ก็ต้องเฉลยตัวคนร้ายนะครับฮัตโตริเองเขาบอกว่าเขาไปเจอไอ้สายเบ็ดเนี้ยในห้องญี่ปุ่นคนที่ฆ่าคุณอิซาโอะนั้นก็คือคุณนั่นแหละครับคุณซึจิมุระโทชิมิสึซึ่งก็พ่อฆ่าลูกหรือนี่โอ้เป็นคดีที่โหดมากเลยนะเนี่ยแล้วพอบอกอย่างนี้ปุ๊บนะครับกลายเป็นว่าคุณโทชิมิสึก็ยอมรับไปเลยครับผมไม่มีการแบบว่าจะหาหลักฐานอื่นเพิ่มเติมอะไรยังไงไหมนะครับไม่มีการถามถึงขณะที่เฉลยตัวตรงนี้เสร็จจะมีเด็กน้อยคนนึงที่เขานอนทรมานตึกตักตึกตักตึกตักอยู่ในห้องพักแล้วรันเองก็มีช่วงที่ว่าดูแลโคนันอยู่แล้วก็ต้องออกไปรับหมอซึ่งหมอเนี่ยก็อุตส่าห์มาที่บ้านหลังนี้ให้เนาะซึ่งอุตส่าห์แบบมีตามหมอแล้วหมอก็มาที่บ้านหลังนี้ให้ใช่ไหมแต่พอมาถึงที่ห้องปุ๊บปรากฏว่าโคนันคุงหายไปไหนแล้วนี่แล้วพอฮัตโตริเฉลยตัวคนร้ายได้เสร็จแล้วกำลังจะแบบเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมอยู่ๆก็มีเสียงผู้ชายคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่าไม่ใช่เขาไม่ใช่คนร้ายซึ่งผู้ชายคนนั้นก็คือคุโดชินิจินั่นเองครับปรากฏตัวออกมาแบบหล่อๆอย่างนี้นะครับก็ออกมาโต้แย้งซึ่งตอนแรกเนี่ยฮัตโตริเขาจะแบบว่าฟินมากนะครับในการที่ว่าเนี่ยกะว่าไขคดีโชว์แบบเทพๆเลยแล้วถ้าเกิดว่าคุโดเขาแอบดูอยู่จริงๆเขาก็จะได้โผล่มาเผื่อแบบมีการโต้แย้งไอ้ที่ฉันไขคดียังไงหรือเปล่าซึ่งตอนนี้คุโดก็โผล่มาแย้งจริงๆครับผมบอกว่ายังไงก็ตามเขาไม่ใช่คนร้ายนะ แล้วพอรันเองที่ขณะตามหาโคนันอยู่ๆโผล่มาที่ห้องนี้ก็เจอชินิจิจ๊ะเอ๋เขาให้เลยครับซึ่งก่อนจะดราม่านะครับผมชินิจิบอกว่าขอแป๊บเดียวนะรันขอไขคดีเสร็จเดี๋ยวค่อยว่ากันซึ่งตัวนี้ชินิจิก็จะมาหักทฤษฎีของฮัตโตริก่อนนะครับว่าไอสิ่งที่นายพูดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่มีทางเป็นจริงได้ 100% ซึ่งไอคำว่าเป็นจริงไม่ได้ 100% ในที่นี้ก็คือว่าพวงกุญแจที่ฮัตโตริเขาร้อยเนี่ยยังไงก็ตามไม่มีทางเข้าไปอยู่ในกระเป๋าสารวัตรแบบสมบูรณ์แบบสารวัตรเนี่ยมี confirm ให้ด้วยนะบอกว่าเฮ้ยคุโดคุงแต่เมื่อกี้เจ้าหนูคนนี้เขาลองทำให้ฉันดูแล้วนะปรากฏว่าไอ้พวงกุญแจกับกุญแจเนี่ยมันเข้ามาอยู่ในกระเป๋าของฉันจริงๆเนี่ยแล้ววิธีการทำให้เป็นห้องปิดตายมันก็ดูสมบูรณ์แบบมากเลยนะพอบอกอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยชินิจิก็จะมีการถามทวนมาอีกทีหนึ่งนะครับบอกว่ากุญแจเข้าไปอยู่กระเป๋าในสภาพไหนล่ะครับสารวัตรฮัตโตริเองก็บอกเลยนะครับว่าเนี่ยเข้าไปอยู่ในกระเป๋าเล็กที่อยู่ในกระเป๋ากางเกงตัวนี้ยังไงล่ะพอจะควักออกมาปุ๊บนะครับปรากฏว่ากุญแจมันหลุดออกมาไม่ได้เข้าไปอยู่กระเป๋าในของกระเป๋ากางเกงครับซึ่งกางเกงบางรุ่นมันจะมีอย่างนี้เนาะที่ว่าไอ้กระเป๋ากางเกงนะครับมันจะมีเป็นกระเป๋าเล็กอีกทีนึงซึ่งเอาไว้ใส่ของเล็กๆอย่างพวกกุญแจอะไรพวกนี้ก็ว่าไปซึ่งพอฮัตโตริดึงออกมาปรากฏว่านั่นแหละครับกุญแจไม่ได้เข้าไปอยู่ในนั้นจริงๆก็เลยจะแถๆกับคุโดว่าเฮ้ยมันอาจจะมีโอกาสสักแบบ1ในหมื่นหรือแบบเอ้ยสัก10ทีอาจจะสำเร็จทีนึงอะไรเงี้ยก็เป็นความฟลุกไปอะไรเงี้ยนะครับซึ่งไอ้มุกนี้ปกติแล้วโมริเขาจะใช้นะครับว่าเฮ้ยมันฟลุกอะไรเงี้ยนะแต่ว่าฮัตโตริเองพยายามแบบแย้งตรงนี้ไงแต่ชินิจิก็บอกว่ายังไงก็ตามเป็นไปไม่ได้เพราะอะไรเพราะที่จริงแล้วอยากให้นึกสภาพการว่าเฮ้ยตอนที่ล้วงกระเป๋าศพตอนแรกเนี่ยกุญแจมันถูกเก็บอยู่ในสภาพที่ว่าทั้งกุญแจและพวงกุญแจพับเก็บเรียบร้อยเข้าไปในกระเป๋าในของกระเป๋ากางเกงแต่ทีนี้ต่อให้ที่ฮัตโตริพูดเนี่ยทำ1ในหมื่นเลยนะที่ว่าไอ้พวงกุญแจเข้าไปในกระเป๋าเล็กได้ก็จริงแต่ทีนี้ยังไงก็ตามไม่มีทางพับเก็บกับกุญแจได้เป็นแน่แท้ซึ่งตัวนี้ฮัตโตริเองก็อึ้งไปเลยนะครับเถียงไม่ออกนะและชินิจิก็แถมให้นะครับว่าเพราะคนตายก็อยู่ในท่านั่งด้วยนะครับแล้วก็ไอ้กระเป๋ามันจะแคบผิดปกติบวกกับการที่ผู้ตายก็รูปร่างอ้วนเหมือนสารวัตรด้วยนะก็ยืนยันไปเลยว่าไอ้วิธีการเนี้ยยังไงร้อยเข้าไปไม่มีทางเรียบร้อยแล้วฮัตโตริก็บอกว่าเอ้าแต่เมื่อกี้คุณตาคนนั้นเขายอมรับเลยนะว่าเขาเป็นคนร้ายชินิจิก็บอกว่าอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่คุณโทชิมิสึเขาแค่กระโดดเข้าไปในแผนของคนร้ายก็เท่านั้นแหละซึ่งคำว่ากระโดดเข้าไปในแผนของคนร้ายในที่นี้ก็คือว่ายอมรับผิดแทนคนร้ายครับแต่คนร้ายจะเป็นอีกคนหนึ่งซึ่งคนร้ายตัวจริงเนี่ยเขาพยายามจะป้ายสีให้กับคุณโทชิมิสึด้วยเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยชินิจิก็บอกว่าเขาไปดูในหลายๆห้องในบ้านหลังนี้มาหมดแล้วมันมีสายเบ็ดที่คาดว่าน่าจะไปอยู่ในที่ที่คุณตาคนนี้น่าจะไปนะครับหมายความว่าคนร้ายก็คาดการเอาไปวางสายเบ็ดไว้นู่นไว้นี่เพื่อที่จะชี้ตัวไปยังคุณโทชิมิสึได้นะครับซึ่งชินิจิก็จะโยงไปยังเรื่องของบรรยากาศห้องนี้ไงว่าตอนแรกที่พวกนายเข้ามาเนี่ยไม่ได้ยินเสียงโอเปร่าเหรอแล้วก็ไม่เห็นหนังสือที่วางอยู่ตรงศพของผู้ตายเหรอซึ่งอันนั้นน่ะผู้ตายยังไม่ตายครับผมแต่พอเข้ามาในห้องนี้เสร็จแล้วตอนนั้นแหละครับผู้ตายได้ตายจริงๆเป็นเพราะว่า คนร้ายที่ลงมือฆ่าคุณอิซาโอะก็คือคุณคิมิเอะนั่นเองครับคือเขาเข้ามาเนียนๆกับทุกคนเลยนะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยคุณอิซาโอะถูกจัดให้อยู่ในท่านั่งแบบนั้นด้วยวิธีการโดนวางยาสลบไปก่อนครับแล้วคุณคิมิเอะก็จะใช้เข็มที่อยู่ในไอ้พวงกุญแจนี่เหมือนกันเนาะในการที่จะเสียบชึกเข้าไปที่ตัวของคุณอิซาโอะคุณอิซาโอะก็คือแบบตายทั้งสภาพที่อยู่ในยาสลบนั่นแหละครับแล้วไอ้หนังสือที่เอามาเนี่ยก็คือเอามาเผื่อที่ว่าถ้าคุณอิซาโอะเขาแสดงสีหน้าเจ็บปวดทรมานปุ๊บตรงนี้เดี๋ยวพวกโมริเดี๋ยวพวกฮัตโตริเห็นนะแล้วทีนี้ไอโอเปร่าเนี่ยเขาเปิดมาเพื่อที่จะกลบเสียงเวลาที่แบบอาจจะมีเสียงทรมานแบบอึกอักอึกอักตอนที่คุณอิซาโอะโดนแทงใช่ไหมซึ่งทั้งหมดทั้งมวลถูกวางแผนมาหมดแล้วนะครับคุณนายเองเป็นคนลงมือซึ่งอันนี้ก็บอกได้ชัดเจนอยู่นะครับว่าหลักฐานมันก็ต้องเป็นพวงกุญแจของคุณนายนั่นแหละครับที่จะต้องมีเข็มพิษที่ใส่ไว้เป็นแน่แท้ซึ่งก็เป็นที่ชัดเจนนะครับว่ากุญแจเนี่ยมีกันอยู่แค่2คนก็คือคุณคิมิเอะกับคุณอิซาโอะนะครับบวกกระทั่งพวงกุญแจเนี่ยยังออกแบบมาในรูปแบบเดียวกันเป๊ะคือมันเป็นลักษณะของการปิดประกบได้อย่างนี้นะครับคุณนายก็จะมีเข็มตัวเนี้ยแหละที่ติดอยู่กับตัวไว้แล้วพอสืบดูปุ๊บปรากฏว่าของแท้เลยครับผมคุณนายนี้เป็นคนลงมือจริงๆโดยจุดมุ่งหมายในการลงมือตรงนี้ของคุณนายนะครับน่าจะเป็นเพราะรูปนี้แหละครับเป็นรูปที่โคนันเห็นเลือนลางตอนหนึ่งเนาะแล้วก็อันเนี้ยมันเป็นรูปคุณนายเมื่อ20ปีที่แล้วพอดูๆไปดูๆมาปุ๊บเอ๊ะเหมือนใครกันว่าเอ้าหันไปปุ๊บเหมือนคุณยูกิโกะเลยภาพคุณนายเมื่อ20ปีที่แล้วไปเหมือนกับคุณยูกิโกะแบบนี้หมายความว่าอย่างไรกันนี้โดยคุณคิมิเอะก็ไม่อ้อมค้อมใดๆเลยนะครับก็ยอมรับว่าคุณยูกิโกะเนี่ยเป็นลูกสาวของฉันกับสามีคนก่อนยังไงล่ะซึ่งตอนนั้นนะครับคุณคิมิเอะเขามีสามีเนาะชื่อว่าคุณยามาชิโร่เคนจิซึ่งอันนั้นก็เป็นนักการทูตเหมือนกันครับผมแต่ทีนี้เนี่ยใช้คำว่าคุณยามาชิโร่ที่เป็นสามีเก่าของคุณนายเนี่ยโดนคุณนักการทูตสกปรกคนหนึ่งซึ่งคือคุณซึจิมูระอิซาโอะคนนี้นี่เองครับคือใช้คำว่าใส่ร้ายป้ายสีทำทุกอย่างกำจัดในฐานะคู่แข่งไปนะครับแล้วทีนี้คุณยามาชิโร่เนี่ยก็ไปเสียชีวิตในคุกเมื่อ15ปีก่อนนะครับโดยที่ว่าคุณอิซาโอะเนี่ยเขาต้องการที่จะชิงคิมิเอะมาหมายความว่ากำจัดคู่แข่งก็ได้แล้วก็แย่งเมียมาก็ได้ซึ่งคิมิเอะที่ได้มาแต่งงานใหม่กับคุณอิซาโอะนะครับตอนแรกก็คิดว่าเขาเนี่ยเป็นผู้ชายที่ดีแล้วก็คอยจะอุ้มชูดูแลฉันในวันที่ฉันเสียสามีไปแล้วแต่ที่จริงแล้วเนี่ยคิมิเอะได้มารู้ความจริงอันเจ็บปวดนะครับว่าอิซาโอะเนี่ยเขาเป็นคนทำให้สามีเก่าของตัวเองนั่นแหละที่ตายไปโดยคิมิเอะเขาบอกเลยว่าเหมือนฉันใช้ชีวิตอยู่กับปีศาจในร่างมนุษย์นี้มาอย่างยาวนานส่วนทางยูกิโกะเองนะครับก็จะมีญาติที่รับไปเลี้ยงอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งยูกิโกะเนี่ยเขาก็ถูกญาติทางฝ่ายสามีนะครับเอาตัวไปเลี้ยงเนาะแล้วทีนี้แม่ลูกก็พลัดพรากกันมานะครับแล้วถามว่าคุณคิมิเอะเขารู้ความจริงเมื่อเร็วๆนี้ได้ยังไงก็เป็นเพราะว่าพอทางลูกชายของคุณอิซาโอะเนาะเขาเอารูปแฟนมาให้ดูปุ๊บนะครับคุณอิซาโอะเนี่ยเขารู้ทันทีเลยว่าไอเนี่ยมันคือลูกสาวของไอคู่ปรับที่แค้นนักแค้นหนากันตั้งนานมาแล้วนะครับแล้วตอนนั้นไอความโมโหตัวเนี้ยที่ไม่ยอมให้ลูกชายไปคบกับไอลูกของไอบ้านนั่นเด็ดขาดแล้วตัวเนี้ยเขาก็เลยโพ่งความจริงออกมาหมดเลยแล้วพอคิมิเอะเขารู้ความจริงว่ามึงนี่เองเป็นคนที่ทำให้สามีกูตายด้วยแผนการสกปรกสกปรกของมึงเขาก็เลยวางแผนที่จะฆ่าด้วยประการชนิดนี้เองครับซึ่งอันนี้ก็เป็นความจริงอันเจ็บปวดของยูกิโกะอยู่เหมือนกันเนาะคือด้วยการที่ว่าคุณคิมิเอะเนี่ยเขาทำทีเหมือนเย็นชามาตลอดเนี่ยเป็นเพราะว่าไม่อยากให้ใครรู้ว่า มีความสนิทสนมอะไรกันยังไงกันมีความผูกพันอะไรกันยังไงกันหรือเปล่านะครับซึ่งสุดท้ายก็ต้องถูกจับคุณคิมิเอะก็ทิ้งคำพูดให้กับทาคาโยชินะครับคือสุดท้ายแล้วคิมิเอะก็คือแม่นะครับยูกิโกะก็คือลูกเขาก็บอกกับคุณทาคาโยชิที่เป็นเหมือนกับว่าลูกติดของสามีใช่ไหมเขาก็บอกไปเลยว่าคุณทาคาโยชิฉันไม่มีคุณสมบัติที่จะพูดคำนี้เลยค่ะแต่ขอพูดหน่อยเหอะว่าขอฝากดูแลยูกิโกะด้วยนะคะซึ่งยูกิโกะก็ร้องไห้เสียใจนะครับคือแบบแม่ตัวเองก็ถูกจับเข้าคุกไปแบบนี้นี่เองครับซึ่งตัวนี้เป็นการเคลียร์แล้วนะครับผมคดีฆาตกรรมนักการทูตจบลงแล้วคราวนี้ก็ต้องกลับมาที่คุโดชินิจิหน่อยซิฮาโตริรันแล้วก็ชินิจิเนี่ยตอนนั้นอยู่ด้วยกันนะครับก็จะคุยกันเนี่ยรันก็จะบี้ชินิจิไปว่าเนี่ยผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าเธอน่ะแอบดูฉันมาตลอดเลยใช่ไหมเธอน่ะไม่ได้ไปไหนไกลแต่เธออยู่ใกล้ๆแล้วก็คอยแอบดูฉันคอยหัวเราะเยาะฉันตลอดเวลาเลยใช่ไหมแล้วก็ไม่ยอมกลับมาหาฉันสักทีนึงเพราะว่าเธอเองก็ไม่เคยถามเรื่องฉันไม่เคยถามว่าฉันสบายดีเลยหรือไม่อะไรยังไงล่ะชินิจิก็บอกไปนะครับว่าที่จริงฉันคือโคนันและฉันก็อยู่ข้างเธอมาตลอดยังไงล่ะรัน บ้าแล้วนะครับไม่ได้พูดอย่างนี้ชินิจิบอกว่าฉันน่ะเป็นนักสืบนะรันฉันน่ะรู้อยู่แล้วว่าเธอสบายหรือไม่สบายดีด้วยการแค่ฟังเสียงก็รู้นะคือจะสื่อในว่าฉันมีคดียุ่งๆจริงๆนะฉันก็เลยแบบไม่ได้กลับมาหาเธอก็จะพูดอย่างนั้นนะครับแล้วทีนี้เนี่ยด้วยอาการของชินิจิที่มันก็ค่อนข้างแย่นะครับรันเองก็จะไปตามหมอมาให้ซึ่งฮัตโตริก็ใช้คำว่ายอมรับโดยดีนะครับแล้วก็ได้รู้ว่าชินิจิเนี่ยเขาได้ฟังเรื่องราวมาแค่จากเจ้าเด็กแว่นนั่นนะครับก็คือเหมือนกับบอกว่าเนี่ยโคนันคุงเล่าเรื่องให้ฟังก็เลยโผล่มาที่นี่แล้วก็ไขคดีนี้ได้ทั้งหมดนั่นเองครับโดยการที่ว่าตัวเองมาด้วยความตั้งใจว่าอยากจะมาท้าประลองเนาะก็บอกไปเลยว่าคุโดะนายนี่มันสุดยอดจริงๆเลยฉันนะเชื่อเลยว่าฝีมือของนายเนี่ยมันหนึ่งในใต้หล้าจริงๆและชินิจิก็จะบอกไปให้นะครับว่าสุดท้ายแล้วการสืบคดีเนี่ยมันไม่มีหนึ่งไม่มีสองหรอกนะมันก็เป็นแค่ว่าความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะซึ่งตอนนี้ฮัตโตริก็โดนสอนมวยไปรอบหนึ่งโดยองค์รวมเนี่ยผมก็รู้สึกว่าฮัตโตริเขาก็เป็นคนสไตล์แบบโอซาก้านะครับคือผมเนี่ยก็ไม่ได้อยากจะเหมารวมอะไรขนาดนั้นแต่เอาเป็นข้อสังเกตกันแล้วกันว่าในอนิเมะด้วยนะครับแล้วก็ในชีวิตจริงที่ผมเคยเจอมาเนี่ยผมก็จะรู้สึกว่าคนโอซาก้าเขาจะมีท่าทีโผงผางพูดจาอะไรแบบตรงไปตรงมาถ้านึกไปยังอีกคนนึงเนี่ยผมจะนึกถึงไอโกะจากเรื่องแม่มดน้อยโดเรมีครับผมซึ่งอันนั้นแหละครับมันก็จะเป็นแบบคนที่มีบุคลิกโผงผางพูดจาตรงไปตรงมาแบบเนี้ยแต่เนื้อแท้แล้วฮาโตริเองก็เป็นคนดีนะครับผมไม่ได้มีจิตมุ่งร้ายอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับแต่ว่านิสัยที่ตรงไปตรงมาแบบนี้ก็นำมาถึงจุดนี้ได้แล้วก็ยอมรับในตัวคุโดชินิจิด้วยประการฉะนี้นี่เองครับผมแล้วตัวนี้ฮาโตริเองก็เห็นนะครับว่าอาการคุโดนายเป็นแค่ไข้หวัดจริงๆหรือเปล่านี่ซึ่งแบบชินิจิดูท่าจะไม่ไหวแล้วนะครับคือชินิจิเหมือนจะรู้แล้วไงว่าตัวเองเนี่ยกำลังจะกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งนะครับก็แบบอยากจะพูดกับรันด้วยเสียงของตัวเองแบบนี้อีกทีนึงอย่าเพิ่งกลับเป็นเด็กได้ไหมซึ่งชินิจิก็พยายามแบกสังขารไปที่หน้าห้องหนังสือนี้นะแล้วคราวนี้รันที่ตามหมอมาได้แล้วอยู่ๆชินิจิก็ร่วงตุ๊บลงไปนะครับแล้วพอร่วงตุ๊บลงไปปุ๊บหายไปไหนก็ไม่รู้สรุปว่าแอบเข้าไปในห้องน้ำครับผมแล้วพอรันตามตัวลงมาเสร็จก็ได้ยินเสียงร้องโหยหวนดังมาจากในห้องน้ำแล้วพอเปิดเข้าไปปุ๊บ โคนันกลับมาแล้วจ้านะครับคืออันเนี้ยเขาก็บอกไปว่าผมเป็นไข้ป่วยแล้วก็เหงื่อชุ่มก็เลยหาเอาเสื้อในห้องนั้นมาใส่นะครับพี่รันครับซึ่งตัวนี้ใช้คำว่ารอดหวุดหวิดได้ไหมซึ่งโคนันเองนะครับก็ขอร้องรันก่อนจะหมดสติไปอีกรอบนึงนะครับบอกว่าที่พี่ชินิจิมาไขคดีในรอบนี้รบกวนพี่รันบอกกับคุณตำรวจทั้งหมดทั้งมวลด้วยนะว่าอย่าเอาไปออกข่าวเด็ดขาดนะครับแล้วก็โคนันสลบไป หลังจากนั้นฮัตโตริเองก็มาเคลียร์ใจกับรันนิดนึงก็ไม่ได้คุยอะไรมากหรอกครับก็คงแบบว่าอำลากันก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวว่ามีโอกาสจะมาเจอคุโดใหม่ก็ว่ากันไปนะครับผมจบเรื่องจบราวกันไปแล้วทีนี้โคนันเองที่วันเวลาผ่านไปหายไข้แล้วก็มานั่งทบทวนว่าทำไมตอนนั้นกลับคืนร่างเดิมได้เป็นเพราะว่าไอ้เหล้าขาวที่ไอ้ฮัตโตริคนนั้นมาให้กินเพราะว่าตรงนี้ก็เลยมานั่งพิจารณาแล้วว่าฉันจะต้องดื่มเหล้าขาวคราวที่แล้วดื่มไปนิดเดียวยังคืนร่างเดิมได้ขนาดนั้นเลยถ้าเกิดว่าดื่มเยอะๆกว่านี้แล้วก็อาจจะคืนร่างถาวรเลยก็ได้ใน episode นี้ก็เลยจะมีการวางแผนว่าโคนันจะดื่มเหล้านะครับแต่ว่ารันก็ไม่ให้เพราะว่าเอ้ยเป็นเด็กเป็นเล็กมากินเหล้าอย่างนี้ได้ยังไงนี่ตรงนี้ก็เลยเป็นการวืดไปก่อนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวตอนต่อไปจะได้รู้ว่าโคนันจะดื่มเหล้าได้สำเร็จไหมอะไรยังไงเนาะอ่ะใดๆก็ตามแล้วนะครับคดีนี้ขอปิดอย่างเป็นทางการนะครับคดีที่เปิดตัวฮัตโตริเฮจิกันมาด้วยประการฉะนี้ท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับผมชื่นชอบการมาของฮัตโตริเฮจิไหมอะไรยังไงหรือชื่นชอบอะไรที่อยู่ในคดีนี้มีประเด็นตรงไหนอยากคอมเมนต์อยากพูดคุยอยากเสริมกันก็จัดกันเข้ามาได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ